ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูการ์ตูนนักกิจกรรมบำบัดประจำศูนย์ Mind Brain and Body นะคะ แล้วก็ครูต้นนักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ayres Sensory Integration ค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ Case Study โดยวัตถุประสงค์ในการวิเคราะห์นี้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ปกครองที่บุตรหลานอาจมีปัญหาคล้ายกับกรณีศึกษาเหล่านี้ จะได้ตระหนักถึงและพาบุตรหลานไปพบนักกิจกรรมบำบัดที่ใช้กรอบอ้างอิง Ayres Sensory Integration ในการประเมินและให้การบำบัดรักษาค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกรณีศึกษาเนาะ น้อง A เด็กชายอายุ 6 ปี 9 เดือน ถนัดมือข้างซ้าย กำลังเรียนอยู่ชั้นป.1 โรงเรียนนานาชาติค่ะ น้องเข้ามาประเมินที่ Mind Brain and Body ด้วยผู้ปกครองกังวลในเรื่องการควบคุมอารมณ์ ทำงานที่ได้รับมอบหมายในห้องเรียนไม่เสร็จตามกำหนด แล้วก็ชอบหรือมักจะเล่นในโลกจินตนาการของตนเอง ค่ะ ประวัติของน้องนะคะ ก็น้องมีประวัติข้ามพัฒนาการคลาน การเดินช้ากว่าเกณฑ์ และพูดได้ก่อนเดิน น้องเริ่มเข้าโรงเรียนเมื่ออายุประมาณ 3 ขวบ น้องเคยมาประเมินครั้งแรกที่ Mind Brain and Body เมื่ออายุ 3 ปี 3 เดือน ด้วยผู้ปกครองต้องการทดสอบพัฒนาการโดยรวม และให้ความสำคัญกับพัฒนาการทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหว หรือว่าในด้าน physical นั่นเองค่ะ ซึ่งในการทดสอบขณะนั้นพบว่าน้องไม่ค่อยมีการสบตาขณะพูด สีหน้าไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ลักษณะคำพูดดูเป็นทางการ เช่น เราอยู่ในโลกใบกว้างใหญ่ และขณะทดสอบกล้ามเนื้อมัดเล็ก สังเกตเห็นใช้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาสลับกัน ไม่แสดงมือข้างเด่นที่ชัดเจน ส่วนผลการทดสอบด้วยแบบประเมิน Clinical Observation for Sensory Integration เนาะ ก็พบการหลงเหลือปฏิกิริยาสะท้อนกลับดั้งเดิมของ ATNR แล้วก็ STNR ด้านแบบทดสอบพัฒนาการเด็กปฐมวัยหรือว่า Denver 2 โดยรวมพบว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สมวัย จึงให้คำแนะนำและควรพาน้องมาประเมินผลซ้ำหลังจาก 4-6 เดือนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพฤติกรรมขณะทดสอบเนาะ ก็น้องเข้ารับการทดสอบครั้งที่ 2 ตอนอายุ 6 ปี 9 เดือน ลักษณะการพูดของน้องก็จะมีน้ำเสียงราบเรียบ และสีหน้าไม่ค่อยแสดงอารมณ์ น้องบอกว่าน้องมีเพื่อนสนิทชื่อยูกิ ยูกิเนี่ยจะชอบเล่นเหมือนผู้ชาย เล่นสงคราม ชอบแบทแมน แต่ว่าผมเนี่ยไม่ชอบฮีโร่ ชอบวาดรูปเช่นพวกเครื่องบินนะคะ ส่วนขณะการทดสอบเนาะ ถ้าจับดินสอของน้องเนี่ยก็จะจับโดยใช้ 4 นิ้ว นิ้วโป้งเนี่ยจะโอบล้อมรอบนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลาง เมื่อน้องเขียนเป็นเวลานานเนี่ยก็จะเริ่ม stiff เริ่มเกร็ง แล้วก็กดดินสอแรงขึ้น การเคลื่อนไหวส่วนปลายหรือว่า tip control เนี่ยก็จะลดลง แล้วก็คอเนี่ยก็จะมีลักษณะก้มมากขึ้น แล้วก็มีการเคลื่อนไหวคอร่วมด้วยขณะเขียน ส่วนในการโยนบอลเนาะ ครั้งแรกก็จะใช้มือขวา อีก 2 ครั้งถัดมาก็จะใช้มือซ้าย ขณะเตะบอลก็จะต้องมีการปรับท่าทางก่อนที่จะเตะ แล้วก็จะมีเตะผิดด้วย ส่วนกิจกรรมที่น้องชื่นชอบ ก็จะมีพวกต่อเลโก้ อ่านหนังสือ แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับจรวด ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น assessment data เนาะ หรือว่าแบบประเมินที่เราใช้ในการประเมินน้องนะคะ ก็มีอยู่ 4 แบบประเมิน แบบประเมินที่ 1 ก็คือแบบประเมิน sensory profile ก็จะดูว่าการทำงานของระบบประสาทแต่ละระบบของน้องเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้าง จากการประเมินเนาะก็จะพบปัญหาการประมวลผลระบบประสาทในด้าน auditory processing, multisensory processing, modulation of sensory input affecting activity level, emotional reactive, inattention หรือว่า distractibility, poor registration แล้วก็ sedentary ค่ะ ส่วนแบบประเมินที่ 2 ก็จะเป็นแบบประเมิน clinical observation for evaluation in sensory integration ก็จะพบในเรื่องของ eye movement, flexor in supine, extensor in prone, ATNR, finger localization แล้วก็ bilateral coordination ค่ะ ส่วนแบบประเมินที่ 3 เนาะก็จะเป็นแบบคัดกรองภาวะสมาธิสั้น หรือว่า Vanderbilt Assessment Parenting Rating Scale ก็จะ พบคะแนนเข้าเกณฑ์ความเสี่ยงในด้านของขาดสมาธิ แล้วก็พบกับอาการร่วมด้วย ก็เช่น อาการดื้อไม่เชื่อฟังหรือว่า oppositional defiant disorder แล้วก็ภาวะวิตกกังวลหรือว่าซึมเศร้า anxiety หรือว่า depression ค่ะ แล้วก็แบบประเมินสุดท้ายก็จะเป็นแบบประเมิน Beery VMI ก็จะมีแบบประเมินทั้งหมด 3 ด้านเนาะ ก็จะมี Beery VMI Visual Perception แล้วก็ Motor Coordination ก็จะพบว่าคะแนนทั้ง 3 ด้านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เหมาะสมตามช่วงวัยเลยค่ะ ค่ะ จากการประเมินทั้ง 4 แบบประเมินเนาะ ก็จะพบปัญหาในการประมวลผลระบบประสาทความรู้สึกหลักๆ ออกเป็น 3 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ก็จะเป็น somatosensory processing ด้านที่ 2 vestibular processing แล้วก็ด้านที่ 3 จะเป็นด้าน auditory processing นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์เคสของครูต้น นักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ayres Sensory Integration นะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
ครับ ในการวิเคราะห์เคสของเราเนี่ยก็จะใช้คอนเซปต์ของ Data Driven Decision Making นะครับในการวิเคราะห์เคสนะครับ ในส่วน ปัญหาแรกนะครับในส่วนของ participation challenge ของเขาเนี่ยของน้อง A เนี่ยก็จะพบว่า มีความยากลำบากในการควบคุมอารมณ์ตนเองนะครับแล้วก็จากการประเมินเนี่ยก็จะพบปัญหาการทำงานของระบบประสาทความรู้สึกในด้าน somatosensory processing แล้วก็ vestibular processing ที่จะเห็นได้ในหัวข้อทดสอบของแบบประเมิน Clinical Observation for Sensory Integration นะครับ แล้วก็สมมติฐานที่ลิงก์ Data Assessment กับ Participation Concern ของเขานะครับ ก็จะพบว่าปัญหาการควบคุมอารมณ์นี้เนี่ยเป็นผลมาจากพัฒนาการของระบบบูรณาการประสาทความรู้สึกที่ทำงานขาดประสิทธิภาพนะครับทำให้น้องเขาเนี่ยมีความยากลำบากในการได้มาซึ่งประสบการณ์ความสำเร็จหรือว่า successful experience เนี่ยได้ยากนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อโดยตรงต่อสมองส่วนบริหารจัดการนะครับ หรือว่า executive function นะครับ ในด้านของการควบคุมอารมณ์ตนเองนะครับ จึงทำให้เราเห็นปัญหา ของน้องเขาในเรื่องของการควบคุมตนเองนะครับ สำหรับ ข้อถัดไปนะครับ น้อง A มีความยากลำบากในการทำงานที่ได้รับมอบหมายในห้องเรียนให้เสร็จตามกำหนดนะครับ ก็จะเป็นปัญหาการ planning and organizing นะครับ Summary of assessment data ที่เราพบเนี่ยก็คือจะพบว่าการทำงานของระบบประสาทความรู้สึกในด้านของ somatosensory แล้วก็ vestibular processing เนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะครับพบได้ใน test ของ clinical observation แล้วก็ test ของ sensory profile นะครับ สำหรับ hypothesis link data from assessment to participation นะครับ ก็พบว่า น้อง A เนี่ยมีความยากลำบากในการ ทำงานที่รับมอบหมายให้เสร็จตามกำหนดนะครับ ก็เป็นผลมาจากการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพของระบบบูรณาการประสาทความรู้สึก ASI นะครับ ที่ทำให้น้องเนี่ยมีความยากลำบากในการควบคุมระดับความตื่นตัวที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ยังมีความยากลำบากในการควบคุมสหสัมพันธ์การเคลื่อนไหวของร่างกาย และก็การวางแผนการเคลื่อนไหวหรือว่า motor planning นะครับ ซึ่งส่งผลต่อพัฒนาการของสมองส่วนบริหารจัดการหรือว่า EF นะครับ โดยเฉพาะในด้านของการวางแผน การจัดระบบ และก็การดำเนินการหรือว่า planning and organizing นะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นในโลกของจินตนาการของตัวเองนะครับ ซึ่งจากการ test ของเราเนี่ยก็จะพบปัญหาในการประมวลผลระบบ somatosensory แล้วก็ vestibular processing ใน แบบประเมิน clinical observation แล้วก็แบบประเมิน sensory profile นะครับที่ เห็นได้ในหัวข้อที่เรา test ออกมาในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ hypothesis ที่ลิงก์กับ participation challenge ของเขาเนี่ยครับก็พบว่าน้อง A เนี่ยชอบเล่นในจินตนาการของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจาก พัฒนาการของระบบบูรณาการประสาทความรู้สึกนะครับ ที่ทำให้น้องเนี่ยไม่ successful ในขั้นพัฒนาการ ของ sensory motor นะครับในช่วงโดยเฉพาะในช่วงอนุบาลนะครับ ซึ่งส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านของสังคม หรือว่า social participation และก็ในเรื่องของความมั่นใจในตนเองนะครับ ประกอบกับระดับความตื่นตัวของระบบประสาทความรู้สึกที่ต่ำหรือว่า low arousal level นะครับ ก็จะส่งผลต่อการทำงานของ executive function ด้วยเหมือนกันนะครับ ในด้านของการคิดยับยั้ง การคิดยับยั้งข้อมูลที่แทรกเข้ามาจากภายในหรือว่า inhibition interference นะครับซึ่งทำให้น้องเนี่ยมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อข้อมูลที่ได้จากภายในความคิดของตนเองมากกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับจึงทำให้ น้องเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยู่ในโลกของจินตนาการตัวเองมากกว่าที่จะ สนุกกับการเล่นกับเพื่อนหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ ครับต่อไปมาถึงเป้าหมายในการ treatment นะครับ treatment goal ก็คือข้อที่ 1 พัฒนา ประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทความรู้สึก Ayres Sensory Integration นะครับโดยเฉพาะการทำงาน ด้าน Somatosensory Processing นะครับเพื่อให้น้องสามารถควบคุมระดับความตื่นตัวที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมได้ดีขึ้น การควบคุมสหสัมพันธ์ของร่างกายและก็การวางแผนการเคลื่อนไหว พัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจของน้องดีขึ้นด้วยนะครับ เป้าหมายที่ 2 ก็คือพัฒนาทักษะการทำงานของสมองส่วนบริหารจัดการหรือว่า EF นะครับทั้งในด้านพื้นฐานของการคิดยับยั้งด้านการคิดยืดหยุ่นแล้วก็ด้านความจำเพื่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือพัฒนา ทักษะการจัดการตัวเองหรือว่า organizing skill นะครับเพื่อทำให้น้องสามารถที่จะจัดการงานของตนเองได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือพัฒนาทักษะสังคมและก็การเล่นนะครับเพื่อที่จะดึงน้องออกมาจากโลกจินตนาการของตนเองนะครับนี่ก็คือเป้าหมายโดยรวมสำหรับน้อง A นะครับ
ค่ะก็ขอบคุณครูต้นนักกิจกรรมบำบัดเนาะสำหรับการวิเคราะห์เคสนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเด็กที่มีปัญหาการควบคุมอารมณ์ของตนเองทำงานไม่เสร็จตามกำหนด แล้วก็ชอบเล่นในจินตนาการของตนเอง เมื่อประเมินด้วยแบบประเมินต่างๆ ตามกรอบอ้างอิง Ayres Sensory Integration แล้วเราก็จะพบปัญหาพื้นฐานที่ส่งผลต่อพฤติกรรม อารมณ์ แล้วก็ทักษะตามวัยของเด็ก ถ้าผู้ปกครองพบว่าบุตรหลานอาจมีปัญหาที่คล้ายๆกันนี้ แนะนำให้ไปพบนักกิจกรรมบำบัดที่มีความรู้ด้าน Ayres Sensory Integration นะคะสำหรับวันนี้การวิเคราะห์ Case Study ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมติดตามข่าวสารทางหน้าแฟนเพจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ